บอกเขามาแล้วเลย
เอายังไรยัก
เก็บก็ไปดี
โอ้ยเอาน้ำปลากับอันนี้จนได้ย่องขึ้นพี่น้อง
คนหน่อยเนาะสวัสดีครับ มาไปน้องไปนี่ ซอยจุ
สวัสดีด้วยจ้ะ
ซอยจุช่วงเที่ยง
ซอยจุมีกันอยู่ 3-4 คนนี่ติ
โอ้ยมีนางเอกพร้อมตัว
โอ้มื้อนี้สิพาน้องเมียมาซอยจุว่าซั่นเถาะ
ครับ
แม่น
คือสิคักแท้
หลังจากซอยแล้วเฮาก็มาซอย
ซอย
ซอยหยัง
ซอยจุซอยจุ
ซอยจุซอยจุ
โอ้แก้ว
เบิ่งเกี่ยว
เป็นตาแซ่บแท้
หมดเท่านั้น
แม่บักหอมแห้ง
ใส่ก็กินดิจั่ว
ใส่แซ่บ
ใส่ก็แซ่บติ
หมดเท่านั้น
ให้เมียกินปะ
โอ้พระเจ้า
โอ
พี่น้องมา
้คุณ
จอร์จ
ได้บ่
มันยอดมาก
ตอนใหญ่ๆ
เอา
ปาดติโท
ซอยมา สดๆเลยครับ
ไปใส่ละน้องเมีย น้องเมียไปใส่เนาะ
น้อง
น้องเมียกำลัง
เมียไปใส่แพมเพิร์สอยู่
ใส่แพมเพิร์สอยู่ สายหยุ่มบ่ดี
น้องเมียก็กินดิบติ โอ้บ่ว่าแล้วเนาะแต่พี่อายยังกินเนาะ
ฮะ
ว้าย
กินยัง
แต่พี่อายดิบๆน้องเมียก็ยังกินมาแล้วซั่นดอก
ได้
กะพาเขากินก้อยปลาซิว
เออ
<laughs> เนี่ยถามเนี่ยถือขาดเมียแต่ละฉากนี่เจ็บบ่อ้าย
บ่เจ็บครับ
อีหลีเนี่ย
เป็นการแสดง
<laughs> คือในฉากนี่บางเรื่องนี่พี่นางเราก็สิเป็นคนแต่งเรื่องเองเด้อพี่น้องคือหาเรื่องใส่ผัวนะแม่นบ่
ถนัด
อีนี่มันหาเรื่องอยู่แล้ว
ถ้ามื้อใดข่อยบ่ได้ฆ่าคลิปใดข่อยบ่ได้ฆ่าข่อยนอนบ่หลับ
ขายัง
ค่ะ
ขาผัว
หอม
ผัว
<laughs> เว้าดีๆมันมีหลายขาดิ
ค่ะผัว
ขาผัว
ถนัดเด้
อุ้ยพี่น้อง
บทใดที่ว่าเขียนมาบ่มีขาเนี่ยข่อยบ่ยอมเลยอะ
เนื้อขาใหม่ๆนี่ แต่เมื่อวานน่ะ
พอนะ
อีหยังอีหยัง
เด็กๆเห็นเล่นหน่อยมันยืดติด
เออ
ถือมาแล้วกัน
เดี๋ยวเอามาใส่น้ำ
อีนี่เนาะ
อีหยังเดี๋ยวนี้
เฮ็ดได้ยังเดี๋ยวนี้
บ่ฮอนะ เอาแก้ว
Okay. Yeah.
ตายเนาะ
ต้องเอาตัวนี้มันยังคือ
เอาเฮ็ด
เอา
เอา
ลมจังหน่อย
นี่ยังลมๆคือหยัง
โอ้ โอ้โอ้โอ้
ฮะ
ฮะ
ไม่หยัง
เอากระซีนนี่ละตับนี่ละ
ตับหวาน
เด้
เอาจุถามนางเอก ไปเอิ้นนางเอกเถอะ คุณผู้ชมถาเบิ่งนางเอกซอยจุอยู่นี่
เอ้ยแม่เฒ่าเอ้ยแม่เฒ่า
มาเด้อแม่เฒ่าน่ะ
ห่วย
ให้เมกไปแต่งตัวอยู่
พี่อ้ายสิพาจุ
ซอยจุซอยจุ
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่ติดตามเบิ่งทั้งสองช่อง
อืม
จ้ะ
โอ้ยจะแม่น
โอ้ให้การต้อนรับอย่างดีครับ
ดีใจหลาย คันพี่น้องเบิ่งอยู่จังซี่เฮาก็สิเฮ็ดออกมาอยู่จังซี่ล่ะ
พยายาม เฮ็ดซุมื้อ
จังไรกว่าเก่าติ
วายไปหนาเลย
ขอติบอีกติบหนึง
บ่ต้องห่วงครับเรื่องจังไรแต่ว่ากะเฮ็ดมีขอบมีเขตอยู่
การแสดง
แม่นบ่
การแสดง
เรื่องจริงกะน้อยนึง
กะ บ่ละ
บ่อีหลีติ
เอาให้ดีๆ
บ่ครับคันบ่จำเป็น
อืม
โอ้ย นี่แหละครับ
โอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ไล่สดๆเลย
อืม เป็นตาแซ่บแท้นี่
หมดเท่านั้น บ่ค่อย ไปหาเก็บในบักแต่มาว่าให้น้องเมียมาถาม
อ๋อ
นี่ในหยังพี่อ้าย
อืม
ในบักแต่เอาอันนี้เด้อันเหลืองๆนี่เด้ เอาจากเรียงเนาะ
เอามาได้ใส่แล้วมันแตกเลย
อืม
โอ้ยมันสิอืดติ
ยามนี่บ่แม่นยามมันบ่มีบ่แม่นหรอ
มันล้นเต็มดินอยู่
มามามา
มันแตกแล้วเต็มดิน
ซอยจุพี่น้องพี่
บ่ละ
เนี่ย
น้ำตากูเนี่ย
อือ
โอ้ซอยเป็นตาแซ่บคัก
อืม
เป็นจั่งใดหวานบ่ หวานจ่วยๆอยู่ติ
หมดเท่านั้น
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ยำมันนั่นน่ะ ยำใบนั่นเรากินแซ่บเลย
งัวลามไว้อยู่ดีๆ
ท่านบ่
ข้างหนึงก็ยังลามกินหญ้าเสืออยู่
อันนี้ขามาส่วนเดียวติ
มื้ออื่นขานั่นอีกเลย
เพิ่นเฮ็ดแบบสดๆตัว คันเฮาขาเบิดตัวที่มันเหลือมันสิบ่สดนะ
มันสิบ่สดมื้อรุ่นขายอีกซุม
อืม
มื้ออื่นก็ตัดขาอีกอันคอมันยังกินยาเสยอยู่นะ
นึง
ไม่ค้ำไว้ขาหนึ่ง
เฮ้ย
โอ้ยเป็นตาแซ่บแท้พุ่นพี่น้องเอ้ย
อืม
โอ้ยนี่ก็คือเนาะ
โอ้คือหยาบแต่ละเฒ่า
เป็นตาหยาบแท้
มันเฒ่าเติบแล้วเนาะ
คิดฮอด
ยักมาแม่
ขึ้นฮอดพ่อเฒ่าเด้เนาะอันได้อันนี้มัน
ยัก
ให้เพิ่นกินไหม
อืม
เออ
แขวบ่มี
คือฮอดตาบินติ มื้อนี้ตาบินไปขายมวย
ไม่ใช่เหรอ
เพิ่นเป็นหมอมวย เลยไปขายมวย อันนี้ให้เขาซอยไป
เช่นเร็วๆสิลูก
ให้เขาซอยไปลวก
อืมเออนางเอกเนี่ย
ไปต้มน้ำร้อนไว้เขาเป็นหยัง
ลวกบ่อืมลวกน้ำ อืม
ตอนใหม่ๆผู้บ่าวผู้สาวเขาสิบ่กินได้ดิบต่อหน้ากัน
อืม
เขาอายกัน
บัดอัน
คันซอยก็ซอยตอนน้อยๆฟักเอามุนๆ
แล้วผู้ชายไปปั๊บลากไปเก้ากล้วยไปเลย
เออ
คาบขาแลนพุ่น
มันข้ามหัวแรงติ
เอานี่
ปกติเขาจะมักข้ามหัว
ซอยให้เขาไปลวก
โอ้ยตอนนี้ไง
หมดเท่านั้น
บ่ายใส่จักบาทเนาะ
ผมแน่บ่นี่
บ่ปานใด
บ่เป็นไหนใส่ลงไป
เอาเบียงยักใส่ไหมจะจอดคมซำใด
ใส่
หืม
ดีขมๆเนาะ
บีพริกยัก
ดีจนฟ้อน
เอาวีมาเลย
มีกันพ่น
ดีหมามันบอก
ชวนให้หมายันได้ติ
เพลงไหน
มาตอนนั้น
ความแซ่บ หรือความขม
ผมแซ่บ ผมสด
ผมรับได้พี่น้องเอ้ย
ต้องใส่นี่พร้อม
วันนี้นางเอกมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
บัดนี้นางเอกสิมากินซอยจุให้เบิ่ง
โอ้ยละ
หึ
เผ็ด
เฮ็ดบ่
ให้น้องดูไทยบ่
ดูดให้เนี่ย
ดูยัง
ดูดให้เนี่ย
ดูดยัง
ดูดอันนี้สนอกมันเผ็ด
ถ้าเขานี่ไปนี่บ่แม่นแต่ประถาดได้บ่เนี่ยแก้วไปนำเด้อ
เอาคำใหญ่ๆจักบาทดูนางเอก โอ้ยพี่น้องเอ้ย
สาวสวยเขาก็กินซอยจุได้
นี่แหละ
พูดน่ะ ใส่บักพริกพร้อม โอ้ยตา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 ย
ถามก่อนว่าเคยกินบ่ ฮะ บ่
บ่
บ่เคยกิน
เคยกิน
จะมานี่เพิ่นปอบ
<laughs>
เปลี่ยนชื่อให้หมดอ่ะ เปลี่ยนชื่อให้หมดอ่ะดิ
นี่ไปซอยแม่ยักษ์ซอยไป ผู้สาวมึงแม่ เขาจะไปลวก
แซ่บบ่
สิเฮ็ดซ่า แซ่บอยู่จ้า
มื้อนี้ก็ถ่าย2เรื่อง4เรื่อง ฝากติดตาม เบิ่งผลงาน น้องวุ้นเส้นเด้อพี่น้อง ช่องสายันวันรุ่งแล้วก็ช่องอีสาน สตอรี่ครับ
สองช่อง
รับรองสองช่องนี่ม่วนตลอดปี
บ่ตลอดปี ปีนี้โปรเจกต์พิเศษ
จังไรไปนาติ
จังไรไปนะ
จังไรตลอดชาติ
<laughs> ค่อยว่าเรื่องอันไปเอาปลาคอนกับมันแตนต่อทันคักใช่เด้น่ะ
จังเป็นจังผู้ใดบ่ได้เบิ่งเสียใจ สิบอกให้เลย
แต่ว่าก็เสียงๆเด้เนาะ
เสียงไว้นะย่านเมียเห็น
เขาเฮ็ดเพื่อความสนุก
เออ
นะ
การแสดง
การแสดง
คือฝึกฝนให้น้องเขาแสดงได้เหมือนจริง
บ่ดี
ถือว่า
อยากมากเลย
แฟนเพลง FC ติดตามดีๆก็สิมีหนังสั้นให้เบิ่งครับ
หนังอันใดหนังพ่องอันตอนน้อยๆนี่บ่
อ้าวว้าวว้าวบ่แม่นซีรีส์
หนังงัว
ติ หนังว่า
แดงแท้ขี้เหล็ก
ซีรีส์ก็สิมีทีมนักแสดงยักษ์ชัย
นี่
วันรุ่ง
เรื่องอิหยัง
มันรักผักหกเหบครับ เอาอีก
ว่ามันรู้กัน
มันรักผักหัวเห็บติ
มนต์รักพระโอเภบ
โอ้
แต่ว่าสิเป็นไปแนวทางจังไรหมดแม่นบ่
ยังไล่เนี่ย
<laughs>
สำคัญแน่
สะสมกันไป
แต่สิเป็นความยาวจาก30 นาทีพุ่นล่ะ
คือยาวคักแท้
เอาอีหลีดิมัน
คนเบิ่งกินลับจริง
คนเบิ่งสิบ่หลับติ
ฝากติดตามครับ
มีเพลงประกอบพร้อม
เรื่องประกอบครับ
อืม
หอมเอ่ยหอมดอกพระโคเพบ
โอ้ยด่าไม่ได้
มีฉากหนึ่งที่ น้องเมียรักหนี
อืม
ไปกรุงเทพ
กรุงเทพ
โอ้พี่อ้ายสิบ่ให้ติ
อ้ายขึ้นฮอดแต่บ่ฮู้สิเฮ็ดจังไดนะ
ก็เอิ้นใส่หม้อเขาเอิ้นใส่หม้อหนึ่ง
แล้วไปหาผู้บ่าวจ้ะ
มื้อนึง
บ่หึ
โอ้ยเหมือนอย่างติ
อืม
เอิ้นปั๊บหมาแลนโคบๆมาแบบนี้
อย่างเอิญน้องดาวแซมวันหนึ่งน้องดาวมากหรือวะ
มาอีหลีเด้น
ห้องนี้เด้อห้องบีเด้อนี้เด้อ
ตอนมาหอดปั๊บมันขนของหนีหมดเลย
โปรเจกต์พิเศษปีใหม่หลังปีใหม่
อันนี้ อันเร็วๆเนี่ยก็มีคนบางคนอยู่ด้วยเนาะ <laughs> ออกของนี่
ใครก่อน
หอบธรรมดาด้วยนะ
เป็นไง
แต่ละชีวิตเลยนะ
โอ้
เอาซอยซอย คำใหญ่ๆ
แซ่บหลาย
กินจั่งใดกินแบบเซ็กซี่กินเป็นบ่
นี่นายกินสิบ่
เออเออกินแบบใดแบบเซ็กซี่
โอ้ย
มึน <laughs>
ผม
ของแท้ของแท้
กินซอยจุ
ของแท้ของแท้โอ้เสียงหมาดมีดแล้วทั้งนั้น
สิปาดสิ้นหรือสิปาดส่วงกูเนาะ
<laughs>
มึงดีๆเด้อ
เอาพี่น้องเอาคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้สักก่อนจ้ะกินข้าวแล้วก็เฮาสิได้เฮ็ดงานต่อเนาะสำหรับมื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โย
บ๊าย